ครับมาดูติดตาม พรกินรีเกี่ยวนะครับรถคันเล็กคันนี้เกี่ยว ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าคันนี้ซื้อมาใหม่ครับของเสียเต้ คันเล็กกระทัดรัดดีนะครับ ตอนนี้ข้าวตั้งมั่งข้าวลงมั่งครับ ตอนนี้ก็ได้เกือบเต็มอุ้มแล้วนะครับ เพิ่งจะลงเกี่ยวเจ้าแรกนะครับมาวันนี้เนี่ยมาเมื่อคืนนะครับรถมาจากภาคกลางครับ โชคทินภัทรมาทุกปีครับคันนี้ คันใหญ่ยังไม่มาเลยเอาคันเล็กมาลงก่อนครับ เอามาแทน สิทธิ์เจริญนะครับพรุ่งนี้สิทธิ์เจริญน่าจะมานะครับ แต่วันนี้เอาพรกินรีมาลงก่อนนะ วันนี้เพิ่งจะซื้อมาปีนี้นะครับ คันเล็กครับ นี่ก็ใกล้จะเต็มอุ้มแล้วนะครับ ข้าวสูงครับปีนี้เกี่ยวยากหน่อยครับเพราะว่าน้ำเยอะ ครับก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับติดตามคลิปของพิกุลทองต่อไปนะครับขอบคุณครับ